ความเข้มแข็งที่เราพูดถึงเนี่ย ผมต้องการที่จะเห็นเกษตรกรมีแหล่งน้ำต้องการจะเห็นพี่น้องประชาชน ไม่ต้องเจอถนนที่มีกับฝุ่นกับโคลน เดินทางไปมาหาสู่กันสะดวกมากขึ้น ต้องการเห็นโรงเรียนมีความพร้อมมากขึ้นเรื่องห้องสมุดเรื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ต้องการเห็นสถานีอนามัยถูกยกระดับมาเป็นโรงพยาบาลสร้างเสริมสุขภาพระดับตำบล ต้องการเห็นแหล่งท่องเที่ยวได้รับการฟื้นฟูต้องการเห็นภาคใต้มีกระบวนการของการพัฒนา นำการเมืองนำการทหารในการนำความสงบสุขกลับมาจริงๆครับ แต่ใครจะมาหากินกับความเข้มแข็งของคนไทยตรงนี้ผมก็จะร่วมกับท่านนะครับในการติดตามตรวจสอบ และผมรู้ว่าถ้าใครมาหากินกับเรื่องเหล่านี้และพวกกับผมละเลยพวกกับผมอยู่ไม่ได้ครับ ไม่มีทางที่พวกกับผมจะเข้มแข็งได้จากการปล่อยให้การทุจริตเกิดขึ้นมีแต่ จะต้องพ้นไปจากความรับผิดชอบ และก็ไม่ใช่ความปรารถนาของผมที่จะไปจบชีวิตทางการเมืองอย่างนั้นครับ ผมจึงบอกว่าวันนี้ผมเพียงมาขอโอกาส ให้ประชาชนขอโอกาสให้ประเทศว่าเราขยับเดินหน้าไปได้หรือไม่ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าวันนี้พรก.ไม่ผ่าน จริงอยู่ตามรัฐธรรมนูญก็เป็นเรื่องของสภาผู้แทนว่าจะยืนยันหรือไม่ยืนยัน แต่ผมบอกได้เลยครับว่าสัญญาณที่ส่งออกไป ในแง่ของความเชื่อมั่นในแง่ของการมองทิศทางความมั่นคงของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ย มันกระทบครับ ผมไปต่างประเทศเขายอมรับทิศทางแนวทางภาพรวมของการแก้ไขปัญหาตรงนี้ และเขาก็หวังว่ามันจะเดินไปอย่างราบรื่นครับ ถ้ามันสะดุด เขาก็จะตั้งคำถามว่าแล้วต่อไปจะเป็นยังไง แล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกหรือไม่ นะครับผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับว่า ความกังวลห่วงใยของท่านนั้นถูกต้อง และเป็นเรื่องถูกต้องแล้วที่ท่านสะท้อนมาในฐานะผู้แทนปวงชนชาวไทย แต่ความห่วงใยทุกเรื่องที่ท่านหยิบยกขึ้นมาพวกกระผมห่วงใยเช่นเดียวกัน และอยากจะเชิญชวนว่าเรามาร่วมกันทำงานขจัดสิ่งที่เป็นข้อห่วงใยความกังวลเหล่านั้นแต่ให้โอกาสกับเศรษฐกิจไทยในการเดินไปข้างหน้าเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจขึ้นมาให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศได้มีความเข้มแข็งและเศรษฐกิจของเราแข็งแกร่งพร้อมที่จะรับกับวันที่เศรษฐกิจโลกฟื้นตัวขึ้นมาผมขอความกรุณาทุกท่านได้โปรดให้ความเห็นชอบพระราชกำหนดฉบับนี้ด้วยครับขอขอบพระคุณครับ